นางตานีเป็นผีผู้หญิงเช่นเดียวกับนางตะเคียนนางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานีอย่างไรก็ตามไม่ใช่ต้นกล้วยตานีทุกต้นจะมีพรายตานีสิงสถิตอยู่ลักษณะของพรายตานีโดยทั่วไปจะเป็นหญิงงามนุ่งห่มตามแบบสตรีไทยโบราณสบายสีตอดผ้านุ่งจงสีตองแก่กลิ่นไก่หอมดอกกล้วยเรื่องการเรียกพรายตานีนี้มีหลายตำนานบ้างก็ว่าให้ชายที่ต้องการเรียกพรายตานีมาปัสสาวะรดโคนต้นกล้วยที่กำลังออกปลีใหม่ๆบ้างก็ว่า ให้เอาของลับถูกับโคนต้นกล้วยเจริญอินทรเกษตรอธิบายไว้ในสารานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานเล่มหนึ่งสามว่าต้นกล้วย ยตานีเป็นที่สิงสถิตของพรายนางตานีเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรุ่นเก่าพรายนางตานีนี้ว่ากันว่ามีหน้าตาสวยมีกลิ่นตัวหอมไว้ผมยาวฝ่ามือฝ่าเท้าแดงอ่อนดุจตีนนกพิราบริมฝีปากมีสีเหมือนตำลึงสุกถ้ากล้วยตานีมีลำต้นอวบพรายนางตานีก็มีรูปทรงท้วมถ้ามีลำต้นโปร่งเปล่าพรายนางตานีก็มีรูปทรงฉนวยอโดยเหตุที่พรายนางตานีเป็นผีชาวบ้านจึงไม่กล้าปลูกกล้วยตานีไว้ใกล้เรือนแม้จะปลูกไว้ใกล้เรือน ถ้าจะตัดเอาใบตองไปใช้ก็ห้ามไม่ให้ตัดเอาไปทั้งใบต้องเจียนเอามาแต่ใบตองเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องหักก้านเสียก่อนเพราะถ้าตัด เอาเข้ามาในเรือนทั้งใบถือเป็นลางร้ายว่าจะมีใครในบ้านนั้นตายลงในไม่ช้า ทั้งนี้เห็นจะเนื่องจากคติเดิมที่ใช้ใบตองกล้วยตานีสามใบรองก้นโลงศพกล้วยตานีนี้ถ้าคราวออกปลีจะมีพิธีพลีพรายนางตานีเครื่องพลีมีหัวหมูใบสีสำรับข้าวหวานของหวานก็มีขนมต้มแดงต้มขาวนอกจากนี้ยังมีข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนน้ำหอมและเครื่องหอมมีแป้งกระแจจันเป็นต้นเอาแหวนและสร้อยทองคำไปคล้องที่งวงปลีกล้วยเป็นเครื่องประดับและนำผ้าผืนหนึ่งจะเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ไปพันรอบต้นกล้วยตานีเป็นต่างว่าได้นุ่งห่มให้แก่พรายนางตานีขอให้คุ้มครองรักษาคนในบ้านและให้มีลาภบางทีมักนิยมนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดมนต์ทำบุญด้วยบางทีหมอที่ทำพิธีเมื่อเซ่นวักแล้วนำดอกในปลีกล้วยตานีไปตากดให้แห้งแล้วบดให้เป็นผงผสมกับผงอิเจคือผงของดินสอขาวที่ลงยันต์ซึ่งเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับใช้ในทางให้เกิดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมบางทีก็เอาดอกในปลีกล้วยตานีไปใส่ไว้ในตลับสีผึ้งสีปากซึ่งปลุกเสกแล้วใช้สำหรับสีปากเพื่อให้เกิดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมเช่นเดียวกันเมื่อใช้สีผึ้งนี้สีปากแล้วแย้มปากพูดออกมาก็มีเสน่ห์กระทำให้ผู้ใหญ่มีเมตตาถ้าเป็นผู้หญิงสาวก็ทำให้เกิดความรักขึ้นมาได้ทันที ในทางตรงกันข้ามถ้าผู้หญิงทาสีผึ้งนี้แล้วเมื่อแย้มปากพูดออกมาผู้ชายก็จะเกิดความรักขึ้นในทันทีเช่นเดียวกัน นอถ้ากล้วยตานีที่ทำพิธีเซ่นวักแล้วออกปลีกลางต้นก็ถือกันว่ากล้วยตานีนั้นเกิดมีพรายนางตานีขึ้นแล้วกล้วยตานีที่ออกปลีกลางต้นนี้พวกชายหนุ่มที่ยังเป็นโสดอยู่ถ้าเป็นผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับพรายนางตานีก็จะไปทำพิธีเซ่นวักเป็นทำนองเดียวกับที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วไปที่ต้นกล้วยตานีนั้นในเวลากลางคืนทุกคืนสุดแต่โอกาสจะอำนวยให้พอไปถึงก็กล่าวคำเกี้ยวประเล้าประโลมพรายนางตานีต้องตั้งความเพียรไปเกี้ยวจนกว่าพรายนางตานีจะใจอ่อนเห็นอกเห็นใจแล้ว เอามีดเฉือนตอนโคนกล้วยที่มีลักษณะเป็นเหมือนเง่าเอามาก้อนหนึ่งแกะสลักเป็นรูปผู้หญิงใส่ตลับหรือภาชนะอื่นไว้และต้องเซ่นวักทุกเช้าเย็นทำอย่างนี้อยู่หลายๆวันพรายนางตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝันเป็นผู้หญิงสาวรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามสมดังใจที่เคยนึกเคยพะวงเป็นจินตนาการมาก่อนแล้วนางจะยอมตนเป็นเมียผู้นั้นอันเอ เป็นความฝันอีกเหมือนกัน เมื่อได้นางพรายตานีเป็นเมียแล้วชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นอีกไม่ได้ถ้ามีก็มักเป็นอันตรายถ้าต้องการจะมีเมียจริงๆก็อาจทำได้โดยบอกกล่าวขออนุญาตพรายนางตานีเสียก่อนพรายนางตานีเป็นเมียที่ดีเมื่อเห็นสามีซื่อสัตย์ไม่ปิดบังความจริงก็จะอนุญาตให้มีได้ซ้ำยังจะช่วยเหลือเพื่อให้การนั้นสำเร็จไปด้วยดีอีกด้วยไม่มีหึงหวงแยกเขี้ยวหรือร้องไห้ตีโพยตีพายเหมือนมีมนุษย์แต่คนสมัยก่อนได้เชื่อว่าผู้ที่ได้นางตานีเป็นเมียนั้นมักจะมีอันเป็นไปเพราะพลังชีวิตทั้งสองฝ่ายนั้นจะถ่ายทอดซึ่งกันและกันถ้านำลัทธิเต๋ามาเปรียบเทียบซึ่งก็คือนางตานีนั้นเป็นผีผู้หญิงซึ่งก็คือพลังหยิน ส่วนผู้ชายนั้นคือพลังหยางนาตานีนั้นเป็นผีที่มีพลังหยินที่อ่อนมากพลังหยางที่อยู่ในผู้ชายที่เป็นมนุษย์จะถ่ายเพื่อให้เกิดความสมดุลแต่การถ่ายทอดพลังชีวิตนั้นจะเป็นอันตรายต่อฝ่ายชายที่เป็นมนุษย์ ดังโบราณซึ่งได้กล่าวไว้ว่าคนอยู่ส่วนคนผีอยู่ส่วนผีคนกับผีอยู่มิได้ ผลข้างเคียงในการถ่ายทอดพลังชีวิตของฝ่ายชายนั้นจะสังเกตได้จากอาการคือซูบผอมแก้มตอบเมื่อคนอดอาหารชาวบ้านมักจะสังเกตอาการนั้นและรู้ทันทีว่าคนผู้นั้นมีเมียเป็นนางตานี ก็จะนิมนต์พระภิกษุหรือเชิญหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้าให้ทำพิธีกรรมให้คนทั้งสองแยกจากกันแยกจากกันและอุทิศส่วนกุศลให้นางตานี